เลยพาชื่นมาผูกอะ ดูครับชื่นจะปีนไปหาบัวแล้ว อีหลา อีขี้ดื้อ เข้าบ้านไปเดี๋ยวเขาสิ ของผู้ชายสิหอมซะนี่ พากันห้าวนะฮะ ชื่นใจเอ้ยจับย่ายย่ายจะจับเบิ้งนี่ ของข่อยมันพร้อมใช้งานทั้งย่ายจะจับเบิ้ง ครับเจมี่ห่างชี้แล้ว เจมี่ห่างชี้แล้วฮะ หมดแล้ว มันยังอิ่มหมดละ พอ หัวเราะอีกแล้ว เอาอีกแล้วนะครับเมื่อวานก็วิ่งวันนี้ก็วิ่งครับเมื่อวานไม่มีเสียงนะครับ ไปเปื้อนเปี้ยนอยู่เลยครับยาเอมมี่นะฮะ กินเข้าไปครับ แซ่บบ่โอ้ยแซ่บ นัว เยอะๆจ้า แซ่บบ่กินอึนี่ฮะ เพี้ยเพี้ย แต่คนจะกินเพี้ยเลยใช่ไหม เดี๋ยวเขากันมือซะเป็นไงล่ะ จกคอลายอ่ะ เออ ฮะ เย้ เอ้ยชื่นเอ้ย นี่ล่าเหรอวะ ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปในตัวนะฮะ ไม่ต้องเอาไปเดินไกลนะครับ ให้วิ่งอยู่เงี้ยนะฮะ โอ้โหเตะนะครับแม่ ดอกนี้เดียวดอกหนึ่ง ดู เอา ชื่นใจกับเจเอมี่เล่นกันละ โอ้โห เตะไปดอกหนึ่งครับ โอ้โหดอกที่สองครับแหม โอ้โหทั้งห่างครับมีหมดครับนี่ครับแหม นี่ ไม่จับ ยังไม่จับกัดมือนะ นี่ครับ อย่านะฉินอย่านะ เอาอีหลีนะชื่น เจเอมมี่นี่เกรงใจ ควานเจียวอยู่นะ เลย ไม่อยากทำอะไรครับ อย่ามาจับนม เท้าแล้ว นี่ครับ จกอีกไหม เอาหางอีก โอ้ย นี่หนีหนีฉีดมึงหนี ฮะ นี่เอานั่น เตะออกมานะเอมี่ ต้องเอาให้อิ่มนะบ่ไม่ใหญ่นี่ ว่า สางคอกว่ายังสางว่าให้เล่นนะ หวนอ่ะ บัวกินแล้ว คำโปมแล้วว่าจะเอาบัวไป ฝึกเดินฝึกขึ้นรถนะครับ จะไป ตักบาตร อยู่ที่อนุสาวรีย์ ใจกลางเมืองสุรินทร์ เลยพาชื่นมาผูกอ่ะ ดูครับชื่นจะปีนไปหาบัวละ งานเข้าแล้วนี่ ต้องมารอให้ชื่นใจเหนื่อย ไปหาเอมมี่อีกแล้ว เอมมี่มานี่มานี่เอมมี่ตอกให้ มาสิ อันใดมาน้อนี่ อันนี้ไม่กลัวอะไรครับกลัวแต่กัดหางกัดมือกัน เจ เอมี่ ค่อยไม่มีเพื่อนเลยนะ จก ดากเอมมี่ฮะ นี้ถือว่าออกกำลังกายชื่นไปในตัว แต่ว่าแบบนี้ทุกวันนี้ก็ไม่ดีครับ ดู ชื่นใจกายหลังนะ กายหลัง เจมี่ก็จบครับมุ้ยละ อย่ามาจับหูนะ อย่ามาโซนคิง ครับช้างกำลังเชื่อมความ สัมพันธ์กันนะ <laughs> อะไรอีหลา ไอ้ขี้ดื้อ เข้าบ้านไปเดี๋ยวเขาสิ ตีเอาเร็ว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 เฮ้ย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  กำลังพากันห้าวครับ สีดูว่าจะเข้าบ้านได้ไหมครับ เวลาผ่านไป20 นาทีแล้ว เตะ ว่าจะมาจับ จะไม่ให้จับดากนะ ถือตะขอไม่ได้นะครับเขายิ่งจะไม่ให้จับนะ ต้องถือไม้ไว้นะ เจียว คิดว่าอีกโดนมะ ต้องมีของหล่อ ถ้ามีกล้วยเยอะจับได้อยู่ เนี่ยผมว่าเขาติดนิสัยละอยากเดินเล่นตอนเช้า ดูดมแล้ว โอ้ยหอมจังเลย แต่มันเป็นของแม่ยิ่ง แต่เป็นของผู้ชายสิหอมกว่านี้เฮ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 ้พากันห้าวนะฮะ ชื่นใจเอ้ยจับย่ายย่ายจะจับเบิ้งนี่ ของข่อยมันพร้อมใช้งานทั้งย่ายจะจับเบิ้ง ครับเจมี่ห่างชี้แล้ว เจมี่ห่างชี้แล้วฮะ ชื่นใจก็ทำท่ายากให้ดูนี่ย่ายย่ายเจเป็นบ่อแบบนี้ เขาจะกัดมือเอานะ ครับเริ่ม ยายหลานเริ่มคอเคลียร์แล้ว ติดกันแล้วฮะโอ้โหดูยายก็ห่างชี้ฮะ อีหลายมันจกเบิ้งอีกแค่นึงเบิ้งอีหละ เฮ้เฮ้ ชื่นใจเฮ้เฮ้เฮ้โอ้เอมมี่ห้าวเอมมี่ห้าวครับดู หางเอมมี่ครับดูโอ้โห โอ้โหเอาละครับดู ห้าวนี่ห้าวนี่